สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ งานซ่อมนะครับ ก็เจอกับ SUNCHONGLIC พัน VA นะครับ ตัวนี้ส่งมาจากกทม เอ่อ ตัวนี้ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ เครื่องเปิดไม่ติด มีการช็อตในส่วนของ ดี ซี นะครับ ที่ขั้ว การ เช็คนะครับ ก็คือใช้มิเตอร์ มิเตอร์เข็มก็ได้นะครับ หรือมิเตอร์ที่เป็นดิจิตอลมีเสียงปี๊ดนะครับ ตั้งค่าที่เสียงปี๊ด ถ้าวัด บวกลบเนี่ยมันดังปี๊ด ก็ให้สลับสายขั้วมิเตอร์อีกข้างหนึ่ง ถ้ามันยังดังปี๊ด ทั้งสองข้างสลับไปสลับมามันก็ถือว่า MOSFET ช็อตนะครับ เบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้ามันดังข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่ดังแปลว่า ไม่มีการช็อตนะครับ ก็ เช็คง่ายๆ เบื้องต้นนะครับ แต่สำหรับช่างเขามี power supply ที่จะเช็คได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเช็คแล้วมีการช็อตในส่วนของ ดี ซี นะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันว่ามันมีอะไรช็อตนะครับ ติดตามชมนะครับ ครับผมก็ถอดบอร์ดออกมาเลยนะครับ เพื่อจะตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับ เพื่อ จะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่างาน มันจะได้ไป อย่างรวดเร็วในการทำคลิปนะครับ ตัวนี้ผมตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ก็จะมี MOSFET ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ในฝั่งของ ดี ซี ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ชุดไฟเลี้ยงนะครับ แปด ตัวเนี่ยจะมีอยู่ สองลายนะครับสองลายก็คือ จะอธิบายยังไงก็คือ อ่าคู่คู่หนึ่งเนี่ย สองตัวนะครับ ตรงนี้จะคู่กับสองตัวนี้นะครับ ก็คือหนึ่งลายมันถึงกันนะครับ สองตัวนี้กับสอง สองตัวนี้มันจะถึงกันนะครับ สองตัวนี้กับสองตัวนี้มันจะถึงกัน นะครับ ลายมันจะเป็นลายเดียวกัน เพราะฉะนั้น เวลาเนี้ย วัด MOSFET เนี่ยมันจะมีช็อตอยู่สี่ตัวนะครับ สี่ตัวก็คือหนึ่งลายนั่นแหละหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ มันจะช็อตอยู่นะครับ อีก อีก สี่ตัวเนี่ย ไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อต ก็เดี๋ยวผมจะต้องลองไล่ถอดนะครับ ว่าจะมี MOSFET ตัวไหนช็อตภายในสี่ตัว อาจจะช็อตแค่ ตัวเดียว หรืออาจจะช็อตสองตัว หรือจะช็อตทั้งหมดก็ได้นะครับ อ่าต้องต้องไล่ถอดนะครับ ว่าตัวไหนมันช็อตนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะถอดอะไรนะครับ มาดูซิว่ามัน ช็อตกี่ตัวนะครับ ในส่วนของ เอ ซี ก็ยังไม่ได้ตรวจเช็คนะครับ แต่เบื้องต้นฟิวส์ไม่ขาดนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมลองไล่ถอดอะไร ดูซิว่าตัวไหนมันช็อตนะครับ มี อ่า ในใจไว้สี่ตัวนะครับ ที่วัดช็อตแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาถอดดูนะครับ อาจจะไม่ได้ช็อตทั้งหมดหรอก หรืออาจจะช็อตทั้งหมด ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ทำการถอดอะไหล่ออกมาแล้ว ผมสุ่ม ถอดตัวแรกก่อนเลยนะครับ ก็ถอดในตำแหน่งนี้นะครับ ปรากฏว่า เครื่องไม่ช็อตแล้วนะครับ นี่นะครับ MOSFET มีทั้งหมดแปดตัวที่ผมบอก ผมถอดตัวแรกออกมาก่อนเลย หนึ่งในสี่นะครับ ที่มันช็อตอยู่ ก็ วิธีการสุ่มผมก็จะวัด R ขา gate นะครับ R ขา gate มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ R ขา gate ก็ ถ้ามันมีตัวไหนเพี้ยนๆไปก็ลองสุ่มตัวนั้นก่อน ปรากฏว่า ผมสุ่มตัวแรกนะครับ เพราะว่า R มันเพี้ยนๆ ก็เจอว่าตัวนี้ช็อตนะครับ ไอ้ที่เหลือไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เครื่องเปิดติดแล้ว เห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าไอ้ที่เหลือไม่ได้ช็อตนะครับ ไม่ได้ช็อต ก็มีช็อตอยู่ตัวเดียว ประมาณนี้นะครับ โอเค เพื่อคลิปจะได้ไปต่อเร็วๆนะครับ ผมจะทำการใส่อะไหล่ตัวใหม่เข้าไปเลย มาดูซิว่า ใส่ตัวใหม่แล้วจะมีส่วนไหนเสียเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ แต่อย่าลืมตรวจเช็ค R ขา gate อีกรอบนะครับ R ขา gate คือตรงตรงจุดนี้ที่เป็นตัว R นะครับ ในตำแหน่ง อาร์ หกแปด อาร์ แปดสี่ นะครับ ก็เดี๋ยวทำการใส่แล้วก็ตรวจเช็ค R ขา gate ว่าทุกตัวมันมีค่าเท่ากันไหมนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวใส่อะไรตัวตัวใหม่เข้าไปเลยครับ แล้วมาลองดูกันว่ามันจะ มีปัญหาตรงจุดไหนเพิ่มเติมหรือเปล่า ติดตามชมนะครับ ครับผมก็ใส่อะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมี MOSFET ตัวหนึ่งนะครับ ตัวใหม่ตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามา test เครื่องกันนะครับว่ามัน จะสามารถ ทำงานได้เป็นปกติหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นเครื่องเปิดติดแล้วนะครับ กับอาการที่เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ มี MOSFET ช็อต เดี๋ยวผมจะ test run เลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะ run ได้ไหม ผมจ่ายไฟ เอ ซี เข้ามานะครับ เครื่องเริ่มรันแล้ว ร้อนไหม ไม่ร้อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวัตต์ ประมาณร้อยวัตต์นะครับ หนึ่งร้อยสามวัตต์ ประมาณนี้นะครับ ก็ผมจะ test แค่ร้อยวัตต์ก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มี sink ในเบื้องต้นก็จะ test ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สามารถทำวัตต์ได้ตามสเปคที่ผมต้องการนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยวัตต์ที่ สี่สิบสอง โวลต์ สามจุดสอง แอมป์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะประกอบลง body แล้วก็ test ที่วัตต์สูงๆได้แล้วนะครับ ก็ติดตามชมในช่วงที่ในการ test วัตต์สูงๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมประกอบลง body เลย แล้วมาดูกันต่อนะครับ ว่ามันจะสมบูรณ์แบบหรือไม่นะครับสำหรับตัวนี้ติดตามชมนะครับ ครับผมก็ประกอบลงเคสลง body เรียบร้อยเลยนะครับ พร้อม test เดี๋ยวเรามา test กันนะครับว่ามันจะทำงานได้เป็นปกติหรือเปล่านะครับอ่ะเครื่องเปิดติดนะครับ run แล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะ test กันที่อ่าสิบห้าแอมป์นะครับ สิบห้าแอมป์ก็ต้องได้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยวัตต์นะครับ พัดลมทำงานเป็นปกติ พัดลมไม่มีปัญหานะครับสำหรับตัวนี้ พอพัดลมดึงมันก็วัตต์มันก็จะตกนิดนึง เพราะว่ากระแสมันตกนะครับ เดี๋ยวเราดูจนมันขึ้นสุดนะครับว่ามันจะผลิตวัตต์ได้เท่าไหร่ ต้องได้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยวัตต์นะครับ ถ้าได้เกินห้าร้อยวัตต์ก็ถือว่าจบ สูงสุดห้าร้อยยี่สิบแปดวัตต์ ตัวนี้ก็ถือว่าเครื่องยังโอเคอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ได้ห้าร้อยยี่สิบแปดวัตต์สูงสุดนะครับ ก็คือวัตต์เนี่ยมันไม่นิ่งหรอก เพราะว่าเรา test กับ power supply นะครับ ถ้าเราไปใช้กับแผงมันก็จะดึงนิ่งๆ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เสร็จสิ้นนะครับ ไม่มีปัญหาเพิ่มเติมนะครับ ก็เรียบร้อยดีสำหรับตัวนี้นะครับ ก็มี MOSFET ช็อตในฝั่งของ อ่า ดี ซี หนึ่งตัวนะครับ ก็แต่ต้องถอดบอร์ดนะครับสำหรับเครื่องตัวแดงจะ ไม่ถอดบอร์ดมันก็เอา MOSFET ออกไม่ได้นะครับ ประมาณนี้โอเคยังไงก็ขอบคุณลูกค้าเก่านะครับ เพราะว่าจะอัพไปเป็นไฮบริดแล้ว ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าไฮบริดผมไม่ได้รับซ่อมนะครับ ผมรับซ่อมแต่ grid tie อินเวอร์เตอร์ที่เป็น microgrid หรือเป็น grid tie รุ่น low volt นะครับ รับไฟไม่เกิน ห้าสิบ โวลต์นะครับ ผมจะรับซ่อมทุกรุ่นนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามในช่องของผมไว้ด้วยนะครับ วันนี้ SUNCHONGLIC ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดี เจอกันคลิปใหม่ คลิปนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีนะครับ